เนี่ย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 ปอกมะม่วงปอกมะละกอได้
อ๋อ
ถ้าปอกมะละกอคือ
ออกได้ทุกอย่าง
สับสับก่อนแล้วค่อยอย่างเงี้ยเพราะ
อ๋อต้องสับก่อน
อ่า เพราะว่าอันนี้มันมันจะไม่ค่อยแข็งไอ้เส้นมันจะนิ่มถ้า
ผักแป้งออกได้หมดละ
อันนี้ อืม ได้หมดมะม่วงก็ได้
อ๋อ
อ๋อหนา
อ่า มีสองรุ่นสองแบบ
มันหนายังไงล่ะ
อ๋อ
อ่า
ตรงนี้บอดที่หนา อ๋อเออมันหนากว่าเนาะ
ค่ะ อันนี้แบบบางก็หอยเหมือนกันแต่ลูกมันมีสองแบบแบบนี้กันนะ
ลึกอันนึงที่เขาน้อย
โอ
อันใดเขาลึก
้
อันหนาไอไอนี่
อัน อันนี้เดี๋ยว
อืม
อ่า
แล้วแต่ความกว้างเราเราฝนได้หินอ่ะ
อ๋อ
หินกากเพชรหรือ
อ๋อเอา
กว้างสัน
อะไรเราไปใส
ถ้า
ให้มัน
โอ้
กว้างมันก็เวลาปอกมันก็เข้าลึก
กว้างออกมา อืม
อ๋อ นี่คือไปถูกับหินมาเหรอคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ให้มัน อ๋อ โอเค
หินกากเพชรหินอะไรรับมีด.